ไอ้นี่ผมเคยส่งมาให้คุณพจน์ดูเสร็จแล้วก็คุณพจน์บอกให้เอาเข้ามาแต่พอดีเจ้าของเขาจะขายแพงไง
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้มาก็เลยอยากจะถามว่าอย่างนี้ ตอนนั้นเขาบอกต้อง
อันนี้กระเป๋าของคุณ
เป็นล้าน
อ๋อ นึกว่าเดี๋ยวมีคนลืมไว้
แต่ สภาพ
ได้ครับ
นี้ผมไม่แน่ใจผมก็เลยไม่กล้ามา ครับ
คุณลุงหักไหม
พระบอกกันตรงๆแล้วก็ว่าพระมันหัก
หักครึ่งหนึ่งใช่ไหม
นะมันผมไม่รู้หักตรงไหนเคยส่งให้คุณพจน์ดูคุณพจน์บอกให้เอาเข้ามาดู
มาคุณอาขายเท่าไหร่
เจ้าของตรงนั้นเขาจะบอกผมก็เอาตัว
ไม่ต้องเจ้าของเอาคุณอาขายเท่าไหร่
มันไม่ใช่พระของผมไง
อ้าวแล้วพระของใครอ่ะ
ของหลานเขาให้มาให้ลอง
ได้
อย่างนี้ปั๊บ ลักษณะนี้จะได้แล้วประมาณเท่าไหร่
อ้าวแล้วเจ้าของเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
ก็ตอนแรกเขาจะบอกผมใหม่ๆที่เอามาเขาจะบอกว่าจะต้องล้านหนึ่งผมดูแล้วมันป้ามันไม่ถึงเนี่ย
ครับ
สภาพนี้ควรจะได้แล้วเท่าไหร่
คุณอาอย่างนี้มาการซื้อขายอ่ะ
ครับ
คุณอา บอกคุณหลานว่า ถ้าขายอ่ะไอ้ถูกแพงไม่เป็นไรแต่ว่าให้ผมเห็นของหน่อยไหม แล้วก็เราคุยราคาอย่างเงี้ยสมมุตินะคุณอาบอก 40,000 ผมบอก 25,000 คุณอาไม่โอเคคุณอาก็เอากลับ
ครับ
ผมก็ happy นะคุณอาก็ happy แต่ถ้าเกิดคุณอาบอกได้ 25,000 ขายให้พจน์คุณอาก็เอาตังค์กลับ เหมือนกันคุณอาตีล้านหนึ่งผมบอกคุณอา 800,000 ได้ไหมคุณอาบอกเอ้ยขายอ้าวจบก็คุณอาก็เอาเงินกลับ แค่นั้นเองจบแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนเนี้ยคุณอาบอกเฮ้ยล้านหนึ่งผมบอกคุณอา 800,000 คุณอาขายให้ผมได้ไหม ได้ไหม
ถ้า
สมมติตอนนี้ขายได้เลยไหมก็พระมันไม่อยู่ตรงเนี้ยเราจะซื้อกันยังไงอ่ะถูกป่ะ
ได้ ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันจะซื้อจะขายกันมันลงตัวไม่ได้
ก็คืออยากให้ดูคร่าวๆว่าอย่างสภาพนี้ถ้าสมมุติถ้าจะเอามา
ถูกไหม ก็ผมถึงบอกไงว่า
ต้องเอามานะ
ถ้าคุณอาเอามาแล้วเราคุยกันผมว่ามันดีนะ
นะ
นึกออกปะ
ครับ
มันจบอ่ะมันจบด้วยเหตุผลทั้งหมดอ่ะ
คือเจ้า
ถ้าคุณอาไม่ขายคุณอาก็เอากลับ
ครับ
แน่นะ
โอเคครับอย่างนี้ว่า
นะดีมาดีมาดีเห็นไหม
ดีดีดีครับ โอเค
เอาเบอร์โทรไปด้วยคุณอา
ครับ
นะ
โอเคนะครับ
คุณอาโชคดีนะโชคดีนะครับ
ครับ